สวัสดีครับ ในวงการเทคโนโลยีเนี่ยนะครับ ทุกคนก็พยายามมองหาว่า ใครจะเป็น Nvidia คนต่อไป
ใช่ค่ะ เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะคะช่วงนี้
วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องบริษัท Quantum Computing ที่ชื่อ IonQ ครับ คือกำลังถูกจับตามองเยอะเลย แล้วก็มีคนเปรียบเทียบกับ Nvidia บ่อยๆ เราจะอ้างอิงข้อมูลจากบทความของ Motley Fool เป็นหลักนะครับ
น่าสนใจมากค่ะ เพราะเป็นการเปรียบเทียบที่ท้าทายดีเหมือนกันนะคะ
ครับ เราจะมาลองดูกันว่า IonQ เขาคือใคร แล้ว Quantum Computing เนี่ยมันต่างจาก AI ที่ Nvidia เขาเก่งๆ ยังไง แล้วทำไมคนถึงเอามาเทียบกัน มันเหมือนมันต่างหรือมีศักยภาพจริงแค่ไหน อันนี้คือเป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ครับ
ได้เลยค่ะ
เริ่มที่ภาพใหญ่ก่อนเลย Nvidia ตอนนี้คือแบบผู้นำตลาดชิป AI ชัดเจนมากๆ นะครับ ความสำเร็จตรงนี้แหละที่ทำให้คนเริ่มมองหาว่า เอ๊ะ แล้วในเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง Quantum Computing เนี่ย จะมีใครทำได้แบบนี้บ้างไหม
ซึ่งก็เลยมาถึง IonQ นี่แหละค่ะ บริษัทนี้อยู่ในแวดวง Quantum Computing ซึ่งเป็นตลาดที่กำลังโตนะ
ครับ เห็นว่าราคาหุ้นเคยขึ้นไปเยอะมากด้วย
ใช่ค่ะ ปีที่แล้วนี่ขึ้นไปตั้ง 400%น่ะ
โห
ถ้าให้อธิบายง่ายๆนะคะ Quantum Computing เนี่ยมันใช้หลัก Quantum Mechanics ใช้สิ่งที่เรียกว่า qubits มาประมวลผล คือมันแก้ปัญหาที่ซับซ้อนมากๆๆๆได้เกินที่คอมพิวเตอร์แบบเดิมๆจะทำไหว
อ๋อ ต่างจาก AI ที่เราคุ้นๆกันที่เน้น train โมเดลภาษาใหญ่ ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คนละแนวกันเลย AI คือ train model ส่วนควอนตัมคือใช้หลักการพื้นฐานทางฟิสิกส์มาคำนวณปัญหาที่ซับซ้อนมาก
แล้วตัว IonQ เองเขามีเทคโนโลยีเฉพาะทางยังไงบ้างครับ พอจะเล่าให้ฟังคร่าวๆได้ไหมครับ
ๆ ได้ค่ะ IonQ เขาใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าการดักจับไอออนคือใช้ไอออนเนี่ยแหละเป็นคิวบิตแล้วก็ยิงเลเซอร์เข้าไปควบคุมการคำนวณ
ฟังดูซับซ้อนจังเลยนะครับ
ซับซ้อนค่ะ แล้วก็ต้องย้ำว่าเทคโนโลยีนี้ยังแบบว่าใหม่มากๆเลยนะคะ อยู่ในช่วงเริ่มต้นจริง ๆ แม้แต่ตัว IonQ เองก็ยอมรับในรายงานประจำปี 2023 ว่าความสำเร็จเนี่ยมันขึ้นกับการพัฒนาเทคโนโลยี แล้วก็การเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์ให้ได้จริง ๆ
น่าสนใจ คือ CEO ของ IonQ คุณนิโคโล เดมาซีเคยให้สัมภาษณ์ไว้นะครับ เปรยๆว่า IonQ เนี่ยตั้งเป้าจะเป็นเหมือน Nvidia ในตลาดควอนตัมเลย คือจะเป็นผู้นำที่คนอื่นต้องตาม
อืม ได้ยินมาเหมือนกันค่ะ ซึ่งถ้ามองในแง่กลยุทธ์นะคะ มันก็มีจุดที่พอจะคล้ายๆกันอยู่บ้างนะ
อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยคือแนวทาง full stack ค่ะ คือทั้งคู่พยายามทำโซลูชันครบวงจร ตั้งแต่ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ บริการ คือทำหมดเอง
อ๋อ การทำแบบครบวงจรนี่มันดียังไงนะครับ ในตลาดเทคโนโลยีใหม่
มันสำคัญมากค่ะ เพราะช่วยให้บริษัทคุมทิศทางได้เอง สร้าง Ecosystem ของตัวเองได้เร็ว ไม่ต้องรอพึ่งพาใครมากไงฮะ
ๆ เข้าใจครับ นอกจากเรื่อง Full Stack แล้ว มีจุดอื่นอีกไหมที่เข้ามาเทียบกัน
อีกเรื่องคือสถานะ Pure Play ของ IonQ ค่ะ คือเขาเน้นทำธุรกิจ Quantum Computing อย่างเดียวเลย แล้วก็มีมูลค่าตลาดสูงสุดในกลุ่มนี้ด้วยนะ ประมาณ 1.1 หมื่นล้านดอลลาร์
ครับ
มันก็คล้ายๆกับ Nvidia ที่เป็นผู้นำด้านมูลค่าตลาดในกลุ่มชิป แบบทิ้งห่างมากๆที่ 3.3 ล้านล้านดอลลาร์ อันนี้ต่างกันชัดเลย
Nvidia ตอนเข้าตลาดหุ้นปี 1999 นี่คือ แทบจะกำไรเลยนะ เพราะเขามีการ์ดจอเกมเป็นธุรกิจหลักที่แข็งแกร่งมาก ๆ อยู่แล้ว ก่อนจะมาบูมกับ AI อีกที
จริงค่ะ ส่วน IonQ นี่ก่อตั้งปี 2015 เข้าตลาด 2021 ด้วยเทคโนโลยีที่แบบว่าใหม่จัดๆเลยยังพัฒนาอยู่เยอะ เส้นทางกว่าจะกำไรนี่ดูแล้วน่าจะยาวนานกว่า แล้วก็เสี่ยงกว่า Nvidia ตอนเริ่มเยอะเลยค่ะ
แล้วตอนนี้ IonQ เขาหาเงินจากทางไหนเป็นหลักล่ะครับ ในเมื่อเทคโนโลยียังใหม่ขนาดนี้
รายได้หลักๆ ตอนนี้ก็มาจากการขายฮาร์ดแวร์ควอนตัมนะคะ แล้วก็มีบริการที่เกี่ยวข้อง แล้วก็มีการให้เช่าใช้ระบบควอนตัมผ่านคลาวด์เจ้าใหญ่ ๆ อย่าง AWS Azure Google Cloud อะไรเงี้ย
อ๋อ เช่าใช้ผ่านคลาวด์ได้ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีบริการให้คำปรึกษาด้านควอนตัมด้วย แต่ถึงรายได้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะคะ ก็ยังห่างไกลจากจุดคุ้มทุนเยอะค่ะ เพราะ R&D มันแพงมาก ลงทุนหนักจริง
ครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของบริษัท Deep Tech แบบนี้เนาะ
ๆ ใช่ค่ะ เป็นธรรมชาติของธุรกิจระยะนี้เลย
สรุปแล้วก็คือ IonQ เนี่ยมีความทะเยอทะยานสูง อยากเป็นผู้นำเหมือน Nvidia ในโลกควอนตัม
อืม ใช่ค่ะ ความฝันยิ่งใหญ่
แต่ว่าเส้นทางมันต่างกันเยอะเลย เพราะเทคโนโลยีควอนตัมยังใหม่มาก ๆ ความเสี่ยงก็สูงกว่าชัดเจน
ถูกต้องค่ะ
ก็ถือว่าเป็นบริษัทนวัตกรรมที่น่าจับตามาก ๆ นะครับ แต่คงยังเร็วไปที่จะบอกว่าเขาจะสำเร็จยิ่งใหญ่แบบ Nvidia ได้จริงหรือเปล่า
ใช่เลยค่ะ ยังต้องดูกันยาวๆ เป็นการเดินทางที่น่าติดตามมากค่ะ
ครับผม
แล้วก็ขอทิ้งท้ายให้คิดกันเล่น ๆ นะคะว่า ถ้าเทคโนโลยีควอนตัมคอมพิวติ้งเนี่ย ที่เขาบอกว่ามันถูกสร้างมาเพื่อแก้ปัญหาที่คอมพิวเตอร์ปัจจุบันทำไม่ได้เลยนะ ถ้ามันพัฒนาจนใช้ได้จริงในเชิงพาณิชย์ โดยบริษัทแบบ IonQ ขึ้นมาจริงๆ
ครับ
ลองนึกภาพตามดูสิคะว่า มันจะปลดล็อกการค้นพบอะไรใหม่ ๆ ได้บ้าง หรือมันจะสร้างอุตสาหกรรมแบบไหนขึ้นมาได้อีก ที่วันนี้เราอาจจะยังนึกภาพไม่ออกเลยก็ได้นะคะ